คิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ชายที่อยู่จุดสูงสุดของเหล่าฮีโร่เพียงแค่ยืนและเสียงหัวใจอันดังกึกก้องคำรามไปทั่วสนามรบ บุรุษผู้มีแววตาอันไม่เกรงกลัวสิ่งใด หากศัตรูคนใดยืนต่อหน้าคิงแล้ว ก็เปรียบเสมือนกับได้ตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง และผู้ใดที่ได้เห็นแววตาสบสายตาคิง ก็เปรียบเสมือนกับได้ตายไปแล้ว ถูกพรากวิญญาณอย่างรุนแรง ชายที่ไม่ควรจะเข้าไปใกล้ คิง บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก และในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันทฤษฎีคิง แข็งแกร่งจริง บุรุษผู้มาพร้อมพลังของไซตามะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับตุ้มไปกันเลย คิงตัวละครที่พวกเรานั้นสนใจมากๆเลยทีเดียวครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่ไม่แข็งแกร่งได้ผลงานจากตัวของไซตามะ แต่แฟนคลับของวันพันแมนก็ไม่ได้เกลียดเขาแถมยังชื่นชอบด้วย ตัวของคิงครับมีเพื่อนเพียงคนเดียวนั่นก็คือไซตามะ ซึ่งรู้ความจริงว่าคิงอ่อนแออยู่คนเดียวเช่นเดียวกัน ปัจจุบันคิงเป็นฮีโร่ระดับคลาส S ของสมาคมฮีโร่ซึ่งการได้มาของตำแหน่งนี้ก็มาจากผลงานของไซตามะนั่นแหละครับคิงเข้ารับตำแหน่งฮีโร่คลาส S ด้วยกรณีพิเศษนั่นคือกลายเป็นฮีโร่คลาส S เลย ไม่ต้องไปทดสอบไม่ต้องไปสร้างผลงานใดๆทั้งสิ้น แค่สมาคมฮีโร่เชิญคิงมาอยู่กับตัวเองได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นที่เชิดหน้าชูตาของสมาคมฮีโร่แล้ว คนที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีอย่างคิง การที่มีเขาอยู่ในสมาคมฮีโร่มันก็การันตีครับว่าสมาคมแห่งนี้จะแข็งแกร่งที่สุด สมาคมฮีโร่เนี่ยไม่สามารถบังคับให้คิงไปทำภารกิจได้นะครับแต่ถ้าเป็นฮีโร่คนอื่นเนี่ยพอจะบังคับได้อยู่ตัวของคิงได้ผลงานจากการปราบมนุษย์ประหลาดระดับตัว top ๆหรือตัวที่แข็งแกร่งกันมากๆยกตัวอย่างเช่นภัยพิบัติระดับมังกรคิงจัดเดี่ยวตุ้มเดียวจบ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดในการจัดการมนุษย์ประหลาดของสมาคมฮีโร่ที่ได้ไปนั้น มันก็มาจากคำบอกเล่าทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ อารมณ์ว่าไม่เคยเห็นจริงครับ แต่เชื่อสนิทใจว่าคิงนี่แหละเป็นคนจัดการ สมาคมฮีโร่เนี่ยยังมีอย่างหนึ่งนะครับที่จัดลำดับความสามารถของฮีโร่ที่อยู่ในสมาคมฮีโร่นั้นนะซึ่งคะแนนแต่ละคนเนี่ยไม่มีทางได้เต็มอยู่แล้วครับเพราะว่ามันมีความสามารถแต่ละด้านและแต่ละด้านนั้นมันค่อนข้างที่จะเป็นคนละทางแต่มันก็ยังมีอยู่หนึ่งบุรุษครับที่สมาคมฮีโร่ไม่รู้จะลดคะแนนอย่างไรให้เต็ม 80 เลย พลังความสามารถเต็ม 10 ความฉลาดเต็ม 10 ความยุติธรรมเต็ม 10 ความอึดเต็ม 10 พลังเต็ม 10 ค่านิยมเต็ม 10 พลังพิเศษเต็ม 10 ทักษะการต่อสู้เต็ม 10 รวม 80 คนเดียวทั้งสมาคมเก่งเวอร์วังกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะด้วยความสามารถแบบนี้ครับมันก็เลยทำให้ชื่อเสียงของคิงนั้นกลายเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีทันทีและก็ด้วยเหตุผลนี้ชื่อเสียงของคิงมันเลื่องลือดังกระฉ่อนไปไกลแสนไกลแม้แต่เหล่าผู้คนเหล่าฮีโร่รวมไปถึงมนุษย์ประหลาดก็ต่างเกรงกลัวคิงทั้งนั้นเลยเพื่อนๆนะแค่ชื่อมาเนี่ยก็ตกใจขี้หดตดหายกันแล้วเพื่อนๆอันตรายจริงๆผู้ชายคนนี้อย่าเข้าใกล้เป็นเด็ดขาดและผมก็เชื่อว่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับคิงเนี่ยเพื่อนๆก็ติดตามมาค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันครับส่วนในเรื่องราวประวัติกว่าจะมาเป็นคิงเนี่ยผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วเนาะเพื่อนๆรู้ดีกันอยู่แล้วแต่ในวันนี้ครับมันมีหนึ่งทฤษฎีที่แฟนคลับวันพันแมนสงสัยในช่วงแรกก็ไม่ได้สงสัยอะไรมากมายแต่พอเนื้อเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆครับมันเริ่มมีอะไรที่แปลกความโชคดีของคิงในช่วงแรกพวกเราอาจจะดูตลกปกฮานะครับแต่ในช่วงหลังๆเนี่ยมันเริ่มรู้สึกแปลกใจว่าเอ๊ะผู้ชายที่จะโชคดีแบบนี้มันบังเอิญเกินไปหรือเปล่าหรือมันมีพลังจริงๆที่แอบซ่อนเอาไว้หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความลับที่พวกเรายังไม่รู้ข้อสงสัยเหล่านี้แหละครับที่ทำให้แฟนคลับนั้นร้อนหลนร้อนใจและอยากจะรู้ว่าหรืออาจจะเป็นคิงที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดวันนี้เรามาดูกันครับว่ามันมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่ชวนให้คิดและสงสัยอย่างแรกเลยครับที่ทำให้พวกเราเริ่มสงสัยนั่นก็คือบุคลิกของคิงนั่นแหละที่เป็นคนที่ขี้กลัวมากๆแต่บุคลิกตอนกลัวเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเงียบขรึมยืนนิ่งๆและน่าสะพรึงกลัวข่มขวัญคู่ต่อสู้บวกกับเรื่องราวตำนานที่บอกเล่าต่อๆกันมาเนี่ยมันยิ่งน่ากลัวและน่าเกรงขามไปใหญ่เลยครับแต่นั่นมันยังไม่พีคพอเท่ากับเสียงหัวใจของคิงที่ดังกึกก้องคำรามไปทั่วสนามรบดังไกลก้องกังวานข่มขวัญศัตรูแบบหัวหดตดหายแทบจะช็อกตายกันในตอนนั้นเลยทีเดียวครับไม่ต้องเชื่อมจิตใดๆดังมากพอที่จะได้ยินแบบชัดเจนประวัติและความสามารถจริงๆของคิงเนี่ยมันยังไม่ถูกเปิดเผยมีความเป็นไปได้ว่าความสามารถเหล่านี้มันจะมาหลังจากที่คิงได้เจอกับไซตามะแล้วหลังจากที่ไซตามะเคยช่วยคิงเอาไว้ครั้งหนึ่งครับแต่ในตอนนั้นคิงอาจจะจำไซตามะไม่ได้นะครับเพราะว่าไซตามะยังไม่ได้หัวเม่งๆเปล่งประกายหรือความเป็นจริงแล้วคิงรู้ดีครับว่าไซตามะกำลังจะแข็งแกร่งและเข้ามาในช่วงเวลาที่มันประจวบเหมาะพอดีหรือคิงอาจจะเป็นใครบางคนหรือถูกใครบางคนส่งมาให้ติดตามไซตามะทำเป็นอ่อนแอแต่ความเป็นจริงแล้วแข็งแกร่งมากมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เป็นบทคำพูดของบาสว่าพระเจ้านั้นต้องการที่จะเข้ามาเพราะมีใครบางคนเร่งปฏิกิริยาให้มันเข้ามาเร็วขึ้นแล้วก็มีรูปแผ่นหลังนะครับซึ่งเราก็เดาว่าหัวแม่งๆเปล่งประกายที่มองจากทางด้านหลังมันเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากซูเปอร์อร่อยดักสายอะหยอกหยอกเพื่อนๆไซตามะนั่นแหละมันมีความเป็นไปได้ครับว่าตัวของพระเจ้านั้นได้ส่งใครบางคนเข้ามาแล้วหรือแอบแฝงใช้ดวงจิตหรือใช้พลังระดับแบบ1นิ้วของตัวเองอ่ะเพื่อนๆมี20นิ้วแต่ใช้พลังนิ้วหนึ่งของตัวเองเข้ามาก่อนอันนี้ผมก็พูดไปเรื่อยนะครับมันเป็นทฤษฎีนะมันเดาไม่ถูกจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นและมันเดาไม่ถูกจริงๆว่าความเป็นจริงแล้วคิงอ่อนแอแบบนั้นละหรือคิงนั้นแข็งแกร่งมากเพื่อนๆซึ่งแน่นอนครับผมจะพูดอย่างไรก็ตามเพื่อนๆก็คงยังไม่อยากเชื่อผมเท่าไหร่แต่มันมีสิ่งหนึ่งครับที่ผมพูดออกไปแล้วเพื่อนๆน่าจะเริ่มเชื่อผมบ้างสิ่งนั้นนั่นก็คือการเอาชนะไซตามะได้ทุกครั้งไป เอาชนะด้วยเกมแต่มันมีอะไรแอบแฝงอยู่ในนั้นเพื่อนๆสังเกตจริงๆไหมผมสังเกตมานานแล้วครับว่ามันใช่แน่ๆคิงแข็งแกร่งแน่ๆคิงอาจจะต้องเก็บพลังของตัวเองเอาไว้เพื่อไม่ให้ใครรู้จริงๆ และบอกว่าตัวเองอ่อนแอ บอกคนอื่นไม่เชื่อ แต่ต้องให้ไซตามะคนเดียวเท่านั้นที่จะเชื่ออารมณ์ประมาณนั้น แต่มันมีอยู่หนึ่งเรื่องครับที่คิงอดใจไม่ไหว มันก็เลยใช้พลังของตัวเองแบบจริงจังนะ จัดการกับไซตามะทุกรอบนั่นก็คือเรื่องเกมครับ ความสงสัยมันเริ่มจากตรงนี้ล่ะ จริง ๆ ก็ใช่อยู่ว่าการเล่นเกมนั้นมันต้องอาศัยจังหวะและทักษะที่เก่งเอามากๆ หรือฝึกฝนมาอย่างดีเพื่อนๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดเอาไม่ได้เลยนั่นก็คือทักษะของความไวในการกด ความไวของไซตามะเนี่ยมันเป็นเบอร์หนึ่งยืนหนึ่งอยู่แล้วฮะ ถ้ามีความสามารถในเรื่องของความเร็ว การกดเร็วๆ หรือการ combo เนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก แต่มันกลับกลายเป็นว่าจะ combo แบบไหนก็ตามคิงเร็วกว่า คิง combo ได้ต่อเนื่องกว่า กดได้ดีกว่า จังหวะถูกต้องกว่า ซึ่งมันโอกาสน้อยเหลือเกินครับที่คนธรรมดาจะทำได้ แล้วเป็นการต่อสู้กันระหว่างคิงกับไซตามะด้วย ถ้าหากไซตามะตอนนี้ไปเล่นเกมกับคนอื่นเนี่ยผมก็เชื่อว่าน่าจะมีโอกาสชนะสูงครับ เพราะว่าทักษะความสามารถของไซตามะในด้านของการกดและความเร็วนั้นมันสูงเหลือเกินฮะ ถ้าไซตามะไม่ติดหัวร้อนนะผมว่าเอาชนะได้ทุกคนเพื่อนๆ ตัวเนี้ยสุดจริง อีกอย่างหนึ่งครับที่มันน่าสงสัยเอามากๆนั่นก็คือการเข้ามาของคิงในช่วงเวลาที่ไซตามะแข็งแกร่งแล้ว หัวไม่เหม่งเปล่งประกายหรือเป็นโล้นผ้าคลุมแล้ว พลังข้ามขีดจำกัดหรือไร้ขีดจำกัดอย่างที่พวกเราเห็นนี่ล่ะ การเข้ามาวนเวียนในชีวิตของไซตามะของคิงนั้นมันก็แปลกนิดหน่อยนะครับ มันเข้ามาในจังหวะนี้พอดี และทุกเหตุการณ์ที่ไซตามะไปจัดการกับมนุษย์ประหลาดคิงก็จะอยู่ตรงนั้นพอดิบพอดีอีกแล้วเพื่อนๆ มันจะบังเอิญได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอจนพวกเราแซวกันว่าคิงเนี่ยมี Stand เป็นไซตามะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยรู้สึกว่ามันบังเอิญครับ แต่ถ้าหากเชื่อมโยงกันดีๆ หรือพวกเราลองเชื่อมจิตดูเนี่ย พวกเราอาจจะคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าคิงเนี่ยตั้งใจไปตรงนั้นอยู่แล้ว เพื่อนๆอาจจะคิดว่าผมคิดมากนะครับ แต่หลายสิ่งหลายอย่างในช่วงเวลาที่คิงโชคดีเนี่ย ถ้าหากพวกเราสังเกตหรือถ้าหากจับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยดูเหมือนว่ามันเป็นความโชคดีที่มันไม่ได้บังเอิญอย่างที่คิด มันจะมีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างครับที่สามารถเอาชนะศัตรูที่อยู่ต่อหน้าได้เสมอ ถ้าหากศัตรูนั้นไม่อ่อนไหวอ่อนแอต่อเสียงคำรามกึกก้องไปทั่วสนามรบของ King Engine เนี่ยมันก็จะมีอย่างอื่นเข้ามาจัดการกับมนุษย์ประหลาดตัวนั้นเสมอฮะ ถ้าสังเกตมันก็น่าคิดเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรเรื่องราวที่เกี่ยวกับคิง มีเหตุการณ์ใดที่เกี่ยวกับคิงที่เพื่อนๆสงสัย ว่ามันน่าจะมีอะไรแอบแฝงอยู่เพื่อนๆสังเกตอะไรได้บ้าง เพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วย ส่วนในคลิปนี้ก็ขอตัดจบเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมพูดคุยกัน ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไร พิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับที่ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆ แล้ววันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน รักทุกคนที่กดไลค์นะ